ค่ะโจทย์ข้อที่สี่ถามว่า น้ำมันดิบที่ส่งเข้าหอกลั่นเป็นสารพวกใด และเมื่อกัดเสร็จกลั่นจนเสร็จแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ได้เป็นสารพวกใด ปกติแล้วน้ำมันดิบเนี่ยค่ะเวลาที่เราจะกลั่นเข้าหอกลั่นเนี่ยหอกลั่นของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น เอาแบบว่าเป็นชั้นใหญ่ๆนะคะก็ทั้งหมดเจ็ดชั้นน้ำมันดิบจะถูกส่งเข้ามา แล้วก็มีการให้ความร้อนที่ด้านนอกของหอกลั่น หลังจากนั้นสารที่มีความสามารถในการระเหยได้เร็วก็คือสารที่มีจุดเดือดต่ำก็จะระเหยออกมาก่อน ก็จะขึ้นไปอยู่ทางด้านบนนะคะหลังจากนั้นสารที่มีจุดเดือดสูงก็จะอยู่ทางด้านล่างของหอกลั่นเนาะทีนี้ในหอกลั่นเนี่ยน้ำมันดิบที่เข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่น้ำมันดิบตัวนี้ก็จะเป็นสารที่มีลักษณะเป็นสีดำๆหมดแล้วเป็นน้ำข้นๆสีดำตัวนี้เป็นสารเนื้อผสมนะคะ สารเนื้อผสม โดยที่เมื่อเราเอาไปเข้าไปในหอกลั่นแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมดคร่าวๆก็คือเจ็ดชั้นหลักๆนะคะโดยชั้นล่างก็คือเอ่อที่มีจุดเดือดสูงที่สุด ก็จะได้แก่น้ำมันเตา เอ่อโทษทีค่ะเป็นยางมะตอยยางมะตอยขึ้นมาก็จะกลายเป็นน้ำมันหล่อลื่น เป็นน้ำมันเตา น้ำมันดีเซล น้ำมันก๊าซ น้ำมันเบนซิน และก็แก๊สหุงต้ม นะคะ แก๊สหุงต้ม ก็ในในหอกลั่นนี้ด้านบนก็คือก๊าซหุงต้มก็จะมีจุดเดือดต่ำที่สุด และก็ยางมะตอยตัวนี้ก็จะมีจุดเดือดที่สุดโดยแต่ละชั้นผลิตภัณฑ์ที่ได้ในแต่ละชั้นตัวนี้เป็นสารก็คือเป็นจำพวกของสารละลายนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือน้ำมันดิบที่ส่งเข้าไปก็จะเป็นสารเนื้อผสมส่วนเมื่อกลั่นเสร็จแล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือสารละลายคำตอบคือข้อที่สองค่ะ